วันนี้ก็มา Day สิบเอ็ด แล้วนะคะ วันนี้ปุ้ยจะแนะนำอีกหนึ่งเคล็ดลับที่จะทำให้คนมาเห็นโพสต์เราได้อีกหนึ่งวิธีนะคะ นั่นก็คือการคัดลอกลิงก์ของเราแล้ว บวกกับประโยคที่ทำให้คนสนใจนะคะ ซึ่งจั่วหัวทำให้คนสนใจเนี่ย มันมักจะเป็นคำที่เพื่อนๆเนี่ยสามารถที่จะดูหน้าฟีดข่าวของสำนักข่าวต่างๆ แล้วนำมาปรับกับสินค้าเราก็ได้นะคะ เดี๋ยวปุ้ยจะพาไปดูไอเดียในการเขียนคำจั่วหัวนะคะ ความจริงแล้วคำจั่วหัวเหล่านี้ควรที่จะใส่ลงไปในภาพหรือว่าใส่ลงไปในประโยคก่อนที่จะแปะลิงก์นะคะ วันนี้เคล็ดลับที่ สิบเอ็ด ก็คือการคัดลอกลิงก์แล้วก็นำไปใส่ไว้ในสื่อต่างๆ ที่อยู่ตามโซเชียลนะคะ ซึ่งปุ้ยจะสาธิตให้ดูว่ามีแหล่งไหนบ้างที่เราจะไปแปะลิงก์ได้ แล้วก็แหล่งเหล่านั้นก็น่าจะเป็นกลุ่มลูกค้าของเราโดยแท้จริงนะคะ อย่างแรกก็คือเราก็เข้าไปที่ Marketplace แล้วก็ไปที่ตัวเรานะคะ หลังจากนั้นก็ให้เพื่อนๆไปเลือกสินค้าที่เพื่อนๆเนี่ยต้องการที่จะคัดลอกลิงก์เพื่อที่จะนำไปแชร์ในแหล่งอื่นๆ เพื่อที่จะได้ให้คนเนี่ยเข้ามาเห็นนะคะ ดังนั้นเราจะต้องไปแหล่งแหล่งโซเชียลที่มีคนเนี่ยชุมนุมกันอยู่ตรงนั้นนะคะ มันก็จะมีโอกาสทำให้เขาเนี่ยมีโอกาสที่จะเห็นสินค้าเราแล้วก็เป็นไปได้ที่เขาจะซื้อเรานะคะ ปุ้ยเคยทำมาแล้วบางทีปุ้ยก็แปะคำพูดว่าแจกฟรีทักมาได้เลยอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แต่แจกฟรีทั้งนี้ก็คือการส่งฟรีนั่นเอง แต่เราไม่ได้บอกเขา หรือว่าแจกฟรีชิ้นเนี้ยก็ต่อเมื่อเขาจะต้องซื้อหนึ่งชิ้นก่อน เขาถึงจะได้ของฟรีอย่างเงี้ยก็มีเหมือนกันนะคะ ซึ่งกลยุทธ์นี้ปุ้ยก็ยังใช้อยู่นะคะ แล้วก็ก็ใช้ได้ผลนะเนาะ บางคนเขาอยากได้ฟรีเขาก็ยอมซื้อ แต่เขาไม่ซื้อก็ไม่เป็นไร ถือว่าเราไม่ได้โกหก โอเคไหมคะ อ่ะ สมมุติว่าปุ้ยเนี่ยจะขายเครื่องบดอาหารหรือว่าอ่ะหม้อซุกี้ละกันตัวเนี้ย เพราะว่าคนเริ่มกลับมาอยู่บ้าน เขาก็อาจอยากจะนั่งกินซุกี้กันใช่ไหมคะ อย่างแรกเลยก็คือเราเข้ามาที่ตัวสินค้าเรา หลังจากนั้นเราก็ไปที่คำว่าเพิ่มเติมนะคะ แล้วก็กดคำว่าแชร์รายการสินค้า มันก็จะมีคำว่าคัดลอกลิงก์นะคะพอคัดลอกลิงก์ปุ๊บ ด้วยความที่มันยาว สมมติว่าปุ้ยอยากจะแชร์ไปไปที่แหล่งของปุ้ยอีกแหล่งนึงนะคะ แหล่งโซเชียลแหล่งอื่นเพื่อให้คนมาเห็นเนาะ อ่ะ สมมติว่าปุ้ยจะแชร์หน้าเฟซปุ้ยสมมุตินะคะ สังเกตไหมคะว่าลิงก์อ่ะมันยาวเกินไปนะคะ มันจะทำให้เหมือนลิงก์เนี่ยเป็นสแปม เป็นไวรัสก็เขาก็จะไม่นิยมกันนะคะ ดังนั้นมันจะต้องไปย่อลิงก์ก่อนนะคะ เพื่อให้ลิงก์เนี่ยสั้นนะคะ ทำยังไงก็คือกดคัดลอกปุ๊บ เสร็จแล้วนะคะ เราก็ไปที่ Google นะคะ Google Chrome นะคะ เสร็จแล้วปุ๊บ เราก็มาที่ อ่า เราพิมพ์คำว่านี้ก่อนค่ะ short ยู อาร์ แอล short นะคะ ตัวนี้นะคะ เสร็จแล้วปุ๊บ มันจะขึ้นมาว่า Bitly ตัว Bitly เนี่ยจะเป็นตัวย่อลิงก์ทำให้ลิงก์ของ Marketplace ของเราตะกี้เนี่ยสั้นลงนะคะ เวลาที่เราเอาไปแปะลิงก์ขายให้คนเห็นที่ไหนเนี่ย มันก็จะสร้างความน่าเชื่อถือทำให้เขาอ่ะอยากจะกดเข้ามาดูนะคะ เช่นอันนี้นะ ปุ้ยก็คัดลอกลิงก์เสร็จแล้วปุ้ยก็ Copy นะคะ ทีนี้ถึงปฏิบัติการแล้วค่ะที่เราจะไปขายเนาะ แหล่งที่เราจะไปแชร์ลิงก์ให้คนเห็นเนี่ย แหล่งแรกก็คือมีตรงนี้นะคะ YouTube นะคะ แหล่งที่สองก็คือใน ในใน ไลน์ นะคะ ใน ไลน์ คือตรงไหน ใน ไทม์ไลน์ ก็ได้นะคะ ใน ไทม์ไลน์ ของเราก็ได้ หรือว่าจะใน ไลน์ Today ก็ได้นะคะ ไลน์ Today มีแหล่งที่คนเนี่ยมักจะเข้ามาดู ไม่ว่าจะเป็นข่าวต่างๆนะคะ มากมาย เราก็สามารถที่จะมาตรงนี้ก็ได้นะคะ คือเข้าไปอ่านข่าว แล้วด้านล่างของข่าวจะมีให้แสดงความคิดเห็น เราก็สามารถที่จะฝาก แปะลิงก์สินค้าเหล่านี้ตามแหล่งนี้ก็ได้นะคะ ประมาณนั้นนะคะ ซึ่ง ไลน์ Today เนี่ยมีโควิด มีดูดวงนะคะ มีข่าวทั่วไป เราก็สามารถที่จะ ฝากร้านหรือว่าแปะร้านได้เลยนะคะ เห็นไหมคะ ด้านบนเนี่ยค่ะ ก็จะมีทั่วไป มีข่าวบันเทิงนะคะ ส่วนใหญ่คนก็จะเข้ามาอ่านบันเทิงอย่างเงี้ยใช่ไหมคะ สมมติข่าวเนี้ย พีคในพีคอะไรอย่างเงี้ยนะคะ คนก็ชอบอ่านชอบเสพ เสพเสร็จแล้วนะคะ เสพเสร็จแล้วปุ๊บ มันก็จะมีให้แสดงความคิดเห็นแบบนี้เห็นไหมคะ เราก็สามารถที่จะพิมพ์แสดงความคิดเห็นในคอมเมนต์นั้น แล้วแปะลิงก์ก็ได้ เช่น โห พอทำแล้วสวยทุกคน สวยทุกคนเลย แล้วเราก็เขียนแคปชั่นเกี่ยวกับสินค้าเราสั้นๆว่า ติด โควิด แล้ว เอ่อ อยู่บ้าน เพราะ โควิด ให้สิ่งนี้ สร้าง ความ สุข ให้คุณ อ่ะ หมูกระทะเนาะ มันก็จะเป็นการกิน กินก็เป็นการสร้างความสุขนะคะ คือสื่อแคปชั่นไปทางอารมณ์ความรู้สึกมากกว่าคุณประโยชน์นะคะ มันจะทำให้คนเนี่ยอยากที่จะรู้ว่ามันคืออะไร แล้วเราก็แปะลิงก์ไปนะคะ เห็นไหมคะ เออ ให้สิ่งนี้สร้างความสุขให้คุณ อ่า ทุกๆมื้ออะไรอย่างเงี้ย ในมื้อเย็นอะไรอย่างเงี้ย อ่า เนาะ คิดแคปชั่นเองให้ให้เร้าอารมณ์นะคะ ประมาณนั้น แล้วเราก็แปะ อันนี้ก็เป็นอีกวิธีหนึ่งในการโปรโมทให้คนเนี่ย เข้ามา เห็นสินค้าเราโดยที่เราเนี่ยไม่ ไม่ได้อยู่ที่แค่ Marketplace อย่างเดียว หรือเราจะเข้าไปใน YouTube ก็ได้นะคะ YouTube แล้วเราพิมพ์วิธีการใช้งานของสินค้าเราก็ได้ เช่นของปุ้ยเนี่ย กระทะซุกี้ สมมุติ อ่ะ เราก็สามารถที่จะ ฝากร้านที่นี่ก็ได้เห็นไหมคะ
สวัสดีค่ะอยู่กับดาวอีกแล้วค่ะและเจ้าสัว
เออ เห็นไหมคะ มันก็จะมีหลายรุ่น เราก็สามารถที่จะฝากร้านได้ สมมุตินะคะ อ่า
สวัสดีครับ
อ่า รีวิว ใช่ไหมคะ มันก็จะมีการแสดงความคิดเห็น ใช่ไหมคะ เราก็สามารถที่จะ เอ่อ เนี่ย ฝากร้านได้นะคะ หรือว่าแบบ สินค้าของคุณน่ะ มันจะมีรีวิวสินค้าเหล่านั้นไหม หรือว่ามีปัญหาอะไรจะต้องใช้สินค้าของคุณ เช่นรถมือสองอย่างเงี้ย เราก็อาจจะพิมพ์ใน YouTube ว่าตามหารถมือสอง การดูรถมือสอง วิธีการดูรถมือสอง อะไรเงี้ย เราก็อาจจะฝากร้านได้เหมือนกัน นะคะ อุ้ยแบบ น่ากินจังเลย ขออนุญาตฝากร้านนะคะ อะไรอย่างเงี้ย อ่ะ แล้วเราก็ มีสิ่งนี้ไว้ติดบ้าน สร้างความสุขในการ ในการกินทุกวัน คลิกอย่างเงี้ยก็ได้ คือหัด นึกแคปชั่น แล้วเราเราจะบอกก็ได้ลดลดมากกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เออ ราคาโละโรงงานอะไรอย่างเงี้ย นะคะ แล้วเราก็ กดนะคะ มันก็จะมีให้เราเนี่ยเห็นไหมคะ มันก็จะแปะลิงก์ให้เราเห็นไหมคะ เออ อันนี้ก็เป็นการตามหาลูกค้า หรืออีกแหล่งหนึ่งก็คือจะเข้าไปใน Twitter ก็ได้ นะคะ อ่า ไปแหล่งโซเชียลต่างๆ เนาะ เราก็ใส่แฮชแท็กสินค้าของเราก็ได้ เออ หม้อชาบูอะไรเงี้ย เออ ของปุ้ยเนาะ แล้วแต่แฮชแท็กของเราก็อาจจะเป็นสินค้าที่มีความใกล้เคียงกับ กับสินค้าเราก็ได้นะคะ ประมาณนั้นเนาะ อ่า อ่ะเห็นไหมคะ หม้อชาบูพร้อมส่ง หรือถ้าจะมาในแหล่งแบบนี้เราก็อาจที่จะเข้าไปตามสื่อต่างๆที่คนรวมตัวกันอยู่ เช่นเป็นสื่อใหญ่ Netflix หรือว่า Nine Entertain หรือว่าเป็นรายการบันเทิง รายการทีวี ละคร อะไรอย่างเงี้ยก็ได้ หรือว่าข่าวที่กำลังโด่งดัง วิธีเต้น หรืออะไรอย่างเงี้ยก็ได้ เช่นอันนี้ Netflix ใช่ไหมคะ เราก็สามารถที่จะฝากได้เนาะ แล้วก็สามารถที่จะพิมพ์ได้เหมือนกันนะคะ เออ น่าดูทุกเรื่องเลยอะไรเงี้ย แล้วเราก็แปะก็ได้นะคะ ประมาณนี้ เนี่ยเราก็แปะได้นะคะ ประมาณนั้นได้เลยนะคะ เออ เนี่ยเราก็มาดูไอเดียของเขาก็ได้ว่า เฮ้ย ใน Twitter อ่ะเขาขายสินค้าเราประมาณไหนอ่ะ แล้วเราก็โพสต์โดยใส่แฮชแท็กตามเขาเนี่ยก็ได้เพื่อตามหาสินค้านะคะ อืม ประมาณนั้นเนาะ เอ็ดของใหม่ว่ะ อะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม <laughs> เออ เราก็อาจจะฝากร้านข้างล่างก็ได้อะไรอย่างเงี้ย เออ วิน่าใช้จังเลย น่าใช้จังเลยอะไรเงี้ย อ่ะ แล้วเราก็แปะลิงก์ เห็นไหมคะ อ่า ก็ได้ อันนี้ก็คือ Twitter หรือเราจะไป TikTok ก็ได้นะคะ เราจะไป TikTok ก็ได้ แล้วก็ไปหา TikTok ที่มันมีกลุ่มคนเยอะๆนะคะ กลุ่มคนเยอะๆ เนาะ ถ้าเล่น TikTok นะคะ เราก็สามารถที่จะดูก็ได้เนาะ อ่ะ อันนี้เขาก็บอกวิธีการ ใช่ไหมคะ อ่า เราก็ดู เนี่ยแบบมีอันเนี้ย อ่า มันก็จะมีปุ่มเนี่ย เห็นไหมคะ ให้แสดงความคิดเห็น เราก็สามารถแบบ
อยู่เมืองนนท์คิดถึงเมืองชนแล้วไปอยู่เมืองชนก็คิดถึงเมืองนนท์
โอ้ ย <laughs>
อยู่เมืองชนจะกลับเมืองนนท์นะพออยู่เมืองนนท์ก็จะกลับเมืองชนนะ
ห้าห้าอะไรเนี่ย ได้เหมือนกัน
อยู่เมืองนนท์คิดถึงเมืองชนแล้วไปอยู่เมืองชนก็คิดถึงเมือง
เนี่ย ได้เหมือนกันนะคะ หรือแหล่งโซเชียลอีกแหล่งหนึ่งก็คือจะในไลน์นี่แหละนะคะ แต่จะอยู่ตรงนี้ ตรงหน้าหลักเนี่ยนะคะ เนี่ยตรงคำว่า Open Chat นะคะ มันก็จะมีกลุ่มต่างๆให้เราได้เข้าไปร่วมด้วยนะคะ ว่าเราอะอยากจะร่วมยังไงอะไรอย่างเงี้ย ได้หมดนะคะ เนี่ยมีกลุ่มกลุ่มต่างๆให้เราเข้าเยอะแยะมากมายเลยนะคะ เราก็สามารถที่จะเข้าไปในกลุ่มนี้แล้วก็ไปฝากร้านก็ได้อะไรอย่างเงี้ยนะคะ เนี่ยเราจะเข้าหมวดหมู่ไหนอ่ะ การศึกษาการเงินอื่นๆ แฟนคลับ อาหาร เทคโนโลยี สัตว์เลี้ยงอะไรอย่างเงี้ย เราเข้าไปได้เลย แฟชั่นบิวตี้ เราสามารถเข้าไปร่วมกับกลุ่มเหล่านี้ แล้วก็ไปแปะลิงก์สินค้าเราได้เลยนะคะ สมมุติว่าเราขายครีมอย่างเงี้ย อ่ะ เราขายงานอดิเรก รองเท้าอะไรอย่างเงี้ย เราก็สามารถที่จะเลือกเข้ามายังกลุ่มเหล่านี้ได้นะคะ ประมาณนั้น พอเราเข้ากลุ่มเราก็สามารถที่จะไปขายในกลุ่มเหล่านี้ได้โดยเอาลิงก์เราเนี่ยเข้าไปหรือเอารูปเราเข้าไปก็ได้นะคะ วันนี้การบ้านที่จะให้พวกเราทำก็คือ หนึ่ง เลือกสินค้านะคะ หลังจากนั้นนะคะ คัดลอกลิงก์แล้วก็ไปย่อลิงก์นะคะ อย่างที่สองก็คือเอาไปฝากตามแหล่งโซเชียลนะคะ อันที่สามคือระบุด้วยว่าจะไปฝากที่แหล่งโซเชียลไหนนะคะ สี่ค่ะ หลังจากที่แปะฝากลิงก์เรียบร้อยแล้วก็ให้แคปหน้าจอนั้นส่งมายังใต้โพสต์นี้สำหรับวันนี้ก็เป็นการบ้านในวันสุดท้ายก็คือเป็นวันที่ สิบเอ็ด นะคะ ซึ่งหวังว่าทั้งหมดที่ปุ้ยเนี่ยได้แนะนำพวกเรามาขอให้ประยุกต์และเอาไปทำอย่างต่อเนื่องนะคะ เพราะว่าทุกทุกวิธีเนี่ยมันจะต้องทำอย่างต่อเนื่องเป็นเวลา สามสิบ วันติดกัน เมื่อไหร่ที่เราทำหยุดแล้วเรามาทำใหม่นั่นหมายความว่าเรานับหนึ่งใหม่นะคะ ไอ้ที่เราทำมาทั้งหมดจะกลายเป็นศูนย์ทันที ดังนั้นต้องมีการทำอย่างต่อเนื่องเนาะ ก็หวังว่าทั้งหมดที่ปุ้ยได้นำมาแนะนำพวกเรา จะได้ผลลัพธ์ตามที่พวกเราต้องการนะคะ และหลังจากนี้จะเป็นวิธีการลงมือทำทั้งสิ้น ตั้งแต่วันที่ วันวันนี้วันที่ สิบเอ็ด ไปจนถึง สามสิบ หากเกิดปัญหาอะไรก็สามารถทักมาสอบถามได้นะคะ ปุ้ยก็จะให้คำแนะนำตามประสบการณ์ของปุ้ยเอง หรือว่าถ้าเพื่อนๆนะคะ เอ่ออยากจะขอคำแนะนำเกี่ยวกับรูปภาพหรืออะไรเนี่ยก็ทักมาได้ หรือว่าแปะลิงก์ที่ที่ไหนใส่ใส่แท็กอะไร หรือว่าค้นหาด้วยคำพูดไหนก็อาจจะทักมาสอบถามก็ได้อีกอีกวิธีหนึ่งนะคะ ไงวันนี้ก็ขอขอบคุณมากๆที่ทุกคนเดินทางมาจนถึง วันที่ สิบเอ็ด นะคะ แล้วก็หวังว่าทุกวิธีที่ผ่านมาน่าจะมีวิธีไหนที่เพื่อนๆชอบใจก็ลอง request บอกกันมาได้นะคะ ยังไงแล้วขอขอบคุณมากๆค่ะ สวัสดีค่ะ